ประกาศ โรงเรียนบ้านกวดโคกสว่าง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่ง เรื่อง มาตรการและแนวทางการเตรียมความพร้อม ก่อนวันเปิดภาคเรียน ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากขณะนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ระลอกใหม่ ทั่วประเทศไทยมีความรุนแรงเพิ่มขึ้น ส่งผลทำให้ผู้ติดเชื้อมีจำนวนมากขึ้น อีกทั้งสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน อยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อม การเปิดภาคเรียน โรงเรียนบ้านกวดโคกสว่าง ได้ตระหนักถึงความปลอดภัยของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา และผู้ปกครองเป็นสำคัญ จึงกำหนดมาตรการการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ก่อนเปิดภาคเรียนของโรงเรียน ดังนี้ หนึ่ง ให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เดินทางออกนอกเขตพื้นที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย เพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงปิดภาคเรียน ให้เดินทางกลับเข้าสู่ที่พักในอำเภอท่าบ่อ ภายในวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะท่านที่เดินทางกลับจากพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง ให้กักตัวเองในที่พักอาศัยไม่น้อยกว่า สิบสี่ วัน และในระหว่างที่กักตัวเอง หากมีอาการผิดปกติต้องไปพบแพทย์ทันที สอง ให้ประชาสัมพันธ์แจ้งให้ผู้ปกครองในชั้นเรียนที่รับผิดชอบเป็นครูประจำชั้น ให้นำบุตรหลานกลับเข้าสู่ภูมิลำเนาที่อาศัยในอำเภอท่าบ่อ หากมาจากพื้นที่เสี่ยงให้กักตัวเองอยู่ในที่อาศัยไม่น้อยกว่า สิบสี่ วัน ก่อนวันเปิดภาคเรียน สาม นักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้ปกครอง ให้ประเมินความเสี่ยงผ่านระบบไทยเซฟไทยโดยให้ประเมินตนเองอย่างช้าในวันก่อนเปิดภาคเรียน สี่ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันเวลาราชการ ให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มาปฏิบัติหน้าที่จัดเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน และพัฒนาด้านอาคารสถานที่ การจัดสภาพแวดล้อม ให้เป็นไปตามมาตรการการป้องกัน การควบคุมโรคที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด และตามมาตรการการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนของสถานศึกษา จนถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยปฏิบัติตามแนวทางศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดหนองคาย อย่างเคร่งครัด ห้า โรงเรียนบ้านกวดโคกสว่าง เปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามรูปแบบออนไซต์ โดยปฏิบัติตามข้อกำหนดของกระทรวงสาธารณสุข และสาธารณสุขจังหวัดหนองคายอย่างเคร่งครัด ประกาศ ณ วันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายเทียนชัย พลรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกวดโคกสว่าง